อือ สับกับออกครับคนดูโคตรโคตรโหดโคตรตึง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับไปอยู่กันในเกม Night Crows นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว MMORPG มาใหม่ล่าสุดเลยนะท่านผู้ชมนะเพิ่งเปิดให้เล่นนะครับท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้ง iOS Android PC นะ เลยนะท่านผู้ชมโอ้ยแม่งสะอึกว่ะ เฮ้ยนะฮะมันมีหลายอาชีพให้ได้เลือกเล่นนะ มี Warrior นะครับนักดาบนะแล้วก็ Swordsman นะนี่ดาบโล่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Hunter นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ Witch นะก็คือเวทนั่นเองนะครับ Hunter นี่นักธนูนะมีเลือกทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ น้องๆก็ตรึงก็เท่ว่ะมาว่าเอาตัวไหนดีคนดู Warrior ไหมคนดูนะ Swordsman ก็น่าจะโหดนะเดี๋ยวผมเอาเลือกตัวไหนดีวะอันนี้ดาบโล่อ่ะเอ้ยดาบมือเดียวว่ะพลังป้องกันเนื้อพลังป้องกันเยอะกว่า Warrior ไหมวะ พลังโจมตีWarrior น่าจะตีแรงกว่านะคนดู เอานี่แหละคนดูไป ดาบครู่ครับ เลือกตัวก่อนนะครับ ใส่ทรงผมตัวก่อนเลย นี่ เอาไหนดี อันนี้ละกันไป let's go กรอกชื่อครับ BIGCOKE นี่ตกลงไป let's go โอ้โห ภาพโคตรเท่เลย อันนี้พี่เล่นเวอร์ชั่นคอมนะท่านผู้ชมนะเรากดเริ่มได้เลยนะครับเวอร์ชัน PC เวอร์ชันมือถือก็มีนะท่านผู้ชมนะ
I suppose this is the first time.
ข้ามเลยครับไป โอ้ยสะอึกหน่อยนะครับ คนดูขออภัย มันจะมีเวอร์ชัน ในส่วนของ มือถือก็มีนะท่านผู้ชมนะโอ้คนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยเกมโอ้โหโอ้เยอะเกินคนดู โคตรเยอะเลย ไปปรับแป๊บหนึ่งดีกว่า คนดูปรับ setting แป๊บ คนมันเยอะโพด โอ้ย <coughs> สะอึก <coughs> แป๊บหนึ่งนะ สภาพแวดล้อม ปรับไปเห็นแค่20คนพอแล้วคนดู มันเยอะโพดเว้ย โอเค เอ้ยเอาว่า quest แรกร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มันให้ทำอะไรวะคนดู กดตอบนี่มุมบนขวามือนะ มาตอบรับก่อน
Welcome back.
โอเค กดข้าม สวยครับพี่
The Night Crows continue to advance with each.
เอาว่ะเอาว่ะไป มันเหมือนในนั่นเลยอะอะไรนะเหมือน อะไรโอดินน่ะคนดู วาฮัลล่าน่ะ ที่ผมเคยเล่นน่ะ นี่เอาสิเอาสิเราสามารถปัด หมุนตามมุมมองได้นะท่านผู้ชมนะมุมกล้องอะไรพวกนี้นะครับ นี่มุมกล้องเป็น auto นะ ปรับมุมกล้องเป็น auto ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมเอาว่าเอาว่าโคตรีโคตรึงนี่ดิ เฮ้ยภาพโคตรสวยอันนี้คือผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูนะ โอ้ย สะอึกไปเฮ้ย อันนี้เสร็จสิ้นยังโอเค
How about we continue our conversation elsewhere?
นี่ให้มันเดินไปนะโอ้แต่ภาพสวยจริงภาพสวยคนดูถ้าใครเล่นบน
Avilius is a beautiful place.
มือถือในภาพแบบแหลมจัดเลยนะบอกเลย นี่มันให้เราไปไหนนะ โอ้ยสะอึกอยู่นั่นแหละ <laughs> รับของแป๊บนึง มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะคนดู อันนี้ยานะครับยา นี่มันเดินไปไหนน้อนี่ กดเลข1 2 3นี่ใช้นั่นได้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ย กดแท็บนี่คืออะไรอ๋อล็อกเป้าเหรอโอเค นี่เอาดิเอาดิ ซูมดูซูมดูไกลๆได้นะท่านผู้ชมนะ สวยครับพี่สวยครับพี่นี่อย่างเงี้ยนะ ตึงจัดตึงจัด เดี๋ยวกดยกเลิก auto ก่อน โอ้ภาพก็สวยคนดู เอาวะเอาวะ เว้ยสะอึกอยู่นั่นแหละ เอาล่ะไปคนดู กด Q นะ auto ถ้าเล่นบนคอมนี่กด Q auto นะครับ นี่รับของได้
Besides gliders, we've had success in other areas as well.
ไม่ใช่แค่เครื่องร่อนด้านอื่นประสบความสำเร็จเหมือนกันนี่โอเคแล้วนี้เราไป
Forging, refining, alchemy,
คุย quest ซะหน่อยนะมันเล่นบนมือถือได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะครับ
everything. Recently, I've started wondering
มัน
just how far the Night Crows can go.
จะมีสอน วิธีการใช้ งาน เจ้าตัว2ชั้นนะมันต้องเปิด2ชั้นก่อนเข้าเกมเลยนะท่านผู้ชมถึงจะใช้งานได้นะครับ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้เนาะ เอาดิเอา ดินี่
Every effort you make contributes to our progress, of course.
โอ้ยสะอึก เตะ
Your
ซับเลยครับหัวหน้าโอ้โหมีแต่เบิ่มๆคือคนเล่นเยอะอยู่นะครับอันนี้ผมปิดไว้ให้มันเห็นแค่ในแมปแค่20คนนะ ดูชื่อเหรอเต็มเลย กำจัด monster โดยรอบ6ตัวโอ้โห 5ตัวแล้ววะเฮ้ย โอเท สับหน่อยสับหน่อยหัวหน้า นี่ดิ โอ้ย มาเลยครับน้องๆสับเลย สับเลยสับเลยนี่เป็นเกมแนว MMO นะคนดูนะ quest ไปอยู่มุมบนนะครับท่านผู้ชม
Let me tell you whose request you must fulfill for your next mission.
โอเคหรือ ว่ากด auto ก็ได้กด Q เนี่ยมันจะวิ่งทำ quest นะแต่ว่าเราก็ต้องกดรับ quest อะไรตรงนี้ด้วยนะฮะ
I'm sure you'll find his name familiar. It's
มาว่าไปไหนน้อยโอ้ยสะอึกเถอะเฮ้ย โคตรีโคตรึงอะพี่ มันเพิ่งจะขยายเซิร์ฟนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ มาว่า ไปไหนเนาะนี่เนาะสำรวจรอบๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยภาพใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ผมปรับสุดแล้วใช่ไหมนี่ สุดแล้วนะครับคนดูนะ นี่ แสดงชื่อทั้งหมด
To be honest, I feel quite conflicted about this matter.
Cursor ขนาดใหญ่แล้ว
Getting too involved with a person of such high authority is never a good idea.
กัน บาแวด ล้อมนี่ผมปรับภาพสุดหมดเลยนะนี่ สุดหมดเลยคนดูเอามีชีวิตชีวาแล้วกันนะนี่นะ สวยครับพี่มาว่าต่อเลยคนดู เย้ ไปว่า ลุยเลยครับ โอ้ยสะอึกแถวเฮ้ย นี่ เฮ้ยไปไหนกันน่ะ ไปกันหมดเลยนั่นน่ะ โอเคภารกิจเสร็จแล้วสวยครับพี่กางเกงเฮ้ยได้โอ้ยได้กางเกงมาใส่ไหมเฮ้ยทำไมสะอึกแถววะเฮ้ย จะตายไหมเนี่ย <laughs> อึกชิบหายดิ ใครมีวิธีแก้สะอึกบ้างคนดู มาว่า นี่ตอบรับนี่ก่อนนะ
It seems the new king has just arrived in Avilius.
ครับเฝ้ามอง โอเค ขบวนกองอัศวินไปเลยฮะเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นนะครับ
Excellent timing. It looks like the
ช่วงแรกมันจะเป็น quest นะท่านผู้ชมนะ นี่ มายืนออะไรกันวะนะเว้ย ไม่ค่อยมีใครโอ้มีคนเล่นธนูเยอะอยู่นะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นนักดาบนะครับนี่ เชดโคตรึง เอาว่า นี่ราชาโนตึง ไปคุยก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ เอา quest แม่งติด bug กันนี่คนดู quest มันติด
Impressive, isn't it?
bug กันไอ้พวกนี้มัน ติด bug กันคนดูที่มันเดินไปเดินมากันนะมันต้องเดินเอานะครับ
The new king's
โอ้ยเดินไปที่หมู่บ้านโอเค ไปเลยฮะเฮ้ยนี่มีหมาด้วยว่ะโอ้โหโคตรเท่เว้ย กูจะสำลัก <coughs> นี่มีทักษะด้วย ดูดิเรา up skill ยังไงวะคนดูเคเนี่ย skill ใช่ไหมโอเค อ๋อนี่ไง skill นะฮะท่านผู้ชมนะ ระบบก็จะเหมือนแบบเกม MMO ทั่วไปแหละนะท่านผู้ชมนะมี4อาชีพหลักนะครับนักดาบดาบโล่ธนูแล้วก็เวทนะ ใส่ของได้นะครับไหนดู ตัว C อ๋อตัว C จะเป็นเมนูใส่ของไม่เมนูเหมือน Diablo เลยนะนี่ไง ค่าพลังโดยละเอียดนะท่านผู้ชมนะ status โอเค ปิดก่อน ไปดูได้นะครับท่านผู้ชมนะ เฟซเราปิดขึ้นในมั้ยเนี่ยช่องร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้ย ไป quest ต่อครับเดินเลยเนี่ยครับ ติดตั้งสัตว์ยานพาหนะโอ้ได้มาแล้วว่าคนดู ใส่เลยดิครับ
It'll be easy to
เอฟเฟก คืออะไรนี่เอฟเฟกมา นี่ฮะ
Knights.
MP สูงสุดโอเค สวยครับได้ม้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไปที่ยังลาบไหนเราเดินไปแล้วทำไมม้าไม่เห็นขึ้นมากด Z เหรออ๋อกด Z จะเป็นม้านะ กด Z นี่จะเป็นม้านะครับ
Ruffian! They demanded your identification?
ไป
All right.
เย้มีม้ากันหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมโคตรตรึงอ่ะ โอ้ย สะอึกจัดเลย
You must be from the night.
มาวิ่ง quest ก่อนนะช่วงแรกๆนะครับท่านผู้ชม สวยใส่บูทลิกครับตอบรับก่อนเลย Let's go Let's go แนวแบบแนวอัศวินเท่ๆเลยนะนี่คนดูดูเถอะ
Oh, so you
โอเค ไป ไหนต่อ
You must be the
ได้หมวกโซ่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ปีกอันใหม่เอ้ยสะอึกจัด โหตรึงของเทเทวา ไปเลยฮะฟู เอาเด้เอาเด้ไหนมันไปไหนอะ
What did our new king ask you to do?
นี่ มาแล้วครับท่านผู้ชมนะ
He wants you to find and capture someone?
โอเคกดข้ามครับ ไป let's go อ๋อเวลาวิ่งปุ๊บมันจะบางทีมันจะม้าให้เองนะท่านผู้ชมนะมันจะแบบขึ้นม้าให้เองนะวิ่งให้ เออใช้ได้วะใช้ได้วะ โอเท มา โอ้ยสะอึก จัด
Are you here for the
ไปตอบรับก่อนครับ ลงทะเบียนเครื่องร่อนนี่ไงลงทะเบียน ติดตั้งโอเค
Start the mission whenever you're ready.
ผม ได้เครื่องร่อนมาแล้วนะฮะคนดู
Clement's got everything prepared.
มันเอาไว้โรยตัวเหมือนเกนชินเลยนะเนี่ย ในช่วงแรกๆก็จะไม่มีอะไรมากนะ โอ้ยวิ่งตาม quest นะท่านผู้ชมนะแต่เกมมันเป็นภาษาไทยเนาะมันค่อนข้างที่จะ work อยู่นะครับเวลาเล่นเกมที่เป็นภาษาไทยนะนี่ quest แม่งวิ่งลายเดียวกันหมดเลยนี่หว่า เอาว่ะเอาว่ะภาพสวยจัดอยู่นะเนี่ย โอเค เอาว่ะเอาว่ะคนดู เป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายโจมตีนี้ขอแค่ภาพแป๊บหนึ่ง สวย ไปว่าต่อไปคืออะไรสนทนากับโอเค
It looks like you've managed.
นี่ตกลงเลยเลยครับมาดิสู้กับใครนี่ฮึ โอ้นี่มาทะเบียนรับลมนะตรงนี้ มุมกล้องปรับได้นะมุมล่างซ้าย มือนะครับมีระบบเลเวลนะเกมนี้
Don't forget to equip the glider before.
โอ้โคตรเท่ เชฟสวยจัดๆเลยคนดูใครมันมาบินซ้อนเราวะ เอาว่ะเอาว่ะเราควบคุมได้คนดู very good มันให้ล่อนลงไปจุดนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ยสะอึกจัด ลงไปคนโคตรเยอะดูตัว Yeah very good ตรงไหนต่อกด quest นี่ไงโอเค ซื้อนี่ได้แล้วติดตั้งโล่ไม้เรียบร้อยครับคนดูไป พอมีม้ามันก็จะไวขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมนะ
Wish to know.
นี่เราไปหาน่าจะไปหา item แถวนี้แหละ โคตรเท่โคตรตึงอ่ะ สับกับออกครับคนดูโคตรโคตรโหดโคตรตึง เอาว่ะเอาว่ะสับกับเต่าด้วย สับมดไม่สนใจใคร นี่ เอาดิ โอ้ยสะอึกจัดเลย กอบบินนี่หว่าไม่ใช่ออก ไม่กอบบินตัวมันใหญ่จังวะ นี่เอาดิ10 ตัวนี่มันให้เรากำจัด10 ตัวนะ โคเท เรียบร้อย5คนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม มือถือนะครับที่มีชื่อว่า Nice Cow นะท่านผู้ชมเป็นเกมแนว เก็บเว็บ ประจนใบ MMORPG นั่นเองนะครับมาในธีมยุคกลางนะท่านผู้ชมนะยุคกลางที่แบบว่ายุคอัศวินนะคนดูนะ มีเลือก4อาชีพนะท่านผู้ชมในส่วนของดาบโล่ธนูแล้วก็เวทนะท่านผู้ชมนะก็เท่แม่งโอ้ยสะอึกไม่หยุดเลยนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำจะได้คลิปเปิดเล่นอย่างเป็นทางการแล้วมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย